สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
Forward Your Challenge นะคะ อยู่ด้วยกันกับ playlist ของเรานะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะคุณผู้ฟังสำหรับใครที่อยากฟังบิวกินพีพีรอแป๊บหนึ่งนะคะ เราเริ่มต้นกับอันดับที่ เก้า ของน้องอิงค่ะ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมตะกวงที่เขาไปโชว์ที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
โอ้โห แล้ววันที่เราเห็นกับเห็นว่าเขากำลังจะเล่นน่ะ
อ่ะ
ไม่ทันไง
มันโซเอาไปแล้ว
ใช่กำลังจะเล่นไปอีกสองนาที
อือฮึ
เราเพิ่งเห็น โอ้เสียลม ลูกนี้เนาะไปดูน้องอิงก็ได้ด้วย
โหคุณบินไปดูน้องอิงถึงญี่ปุ่นเลยเหรอ
ได้สองอย่างไง
อ๋อ
เหมือนคุณจะดูแบ็คพิงค์อะ
อืมอืม
แล้วคุณก็ได้ไปต่างประเทศอะสงสารบลิงวันนี้นะ
อืม
บางคนที่กดไม่ได้อะ
ใช่ใช่ใช่
เวลาเขารักของเขาอะไม่รับไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นใครที่ชอบใครอะเวลาตั้งใจกดอะ
อืม
คิดว่าน่าจะมุ่งมั่นพอๆกับตอนเรียนอะเผลอๆอาจจะมากกว่าเพราะว่ามี
ใช่ใช่
task ที่เยอะมากบางคนมีทั้ง
อือฮึ
พี ซี บางคนมีมือถืออีก
ใช่ผมเห็นในทวิตเตอร์เปิดกันหลายจอเลย
พรึบพลับไปหมด
ใช่
แล้วก็นั่งไปด้วยกันหรือส่งข่าวกัน นี่ก็ต้องเช็คกับเพื่อน ไม่อยากลุ้น แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ เพราะว่านางน่าจะเป็นพวก presale เพราะเป็น member
อืม อือฮึ
อ่า เพื่อนนี่ ฟังคำว่าเพื่อนนี่เพื่อนจริงนะ ไม่ได้แบบว่าลูกเพื่อนนะ เพื่อนเลย <laughs> เวลาคนเราชอบอะใช่ไหมพี่พวง
ใช่ครับ
มันก็จะมีความสุขอะแต่ก็เห็นใจคนที่ยังจองไม่ได้
จริง
แต่ว่าอ้ำว่าก็มีการรอบัตรหลุดอะ
อืม
จะมีไหมบัตรหลุด
ถูก น่าจะมีน่าจะมีส่วนหนึ่งแต่คงจะน้อยอ่ะโหกด
กว่าจะได้
กดก็ยากเลยใครจะปล่อยให้หลุด
แต่บางคนก็กดเพื่อขาย
อ่ามีอันนี้มี
อ่ะก็มีเพื่อทำการค้า
ก็ต้องยอมรับอืม
อันนั้นก็เรียกหัวธุรกิจ
ใช่
แต่ก็อย่าค้ากำไรเกินควร
อืม
ใช่ไหมเห็นใจเพื่อนมนุษย์
ใช่ครับ
ที่เขารักของเขา แล้วก็หวังใจว่ามกราที่จะได้ดูกันนะคะ ที่สนามศุภ
ใช่ครับ
ขอให้หนาวจริงเหอะ
อืมถ้าหนาวคงจะได้แต่งตัวไปดูแบ็คพิงก์กันนะ
คือลำพังหนาวแล้วดู outdoor อ่ะ ยังไม่อยากใส่เสื้อหนาวเลยเพราะว่ามันต้องมีเหงื่อ
ใช่ใช่ อืมถูก
แต่ประเด็นคือกรมอุตุแจ้งว่าเราเข้าสู่หน้าหนาวตั้งแต่ปลายตุลา
ครับ
นี่ก็ปาเข้าไปกลางพฤศจิกาแล้ว
ต้อง
เมื่อวานฝนตก
อืม
และกรมอุตุก็เตือนว่าจะมีฝนหนัก
ตกอีกอืม
ในช่วงวันสองวันนี้ ก็เลยเข้าไปดู forecast อากาศ ซึ่งเมื่อวานทำนายว่าจะตกช่วงค่ำกลางคืน
อืม อืม
ผ่ามั้งแต่บ่ายสาม
อืม
รถติดหลายที่ อสมทนี่มีลุ้นน้ำ ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
หลายจุดก็น้ำกระเพื่อม ล่าสุดกดดูของวันนี้เพื่อที่จะดูว่าเออ
ครับ
เราจะได้หนาวเมื่อไหร่วะเนี่ย ลุ้น จัดให้เต็มเต็ม วันนี้ไปจนถึงวันเสาร์หน้านะคะ อาทิตย์หน้าไม่ใช่พรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะ
อืมอืมยาวๆ
ประมาณแปดวัน
อืม
มีรูปเมฆ
ครับ
แล้วก็สายฟ้า
อืมอืม
แล้วก็ฝนพรำ อยู่ใน forecast อากาศ
ครับ
คิดว่าเราต้องรู้สึกยังไง นี่เป็นฤดูอะไร ยังไม่ทันได้เริ่มหนาวเลย
อืม
ย้อนกลับสู่อดีตกลับไปฝนอีกแล้ววะ
ปลายฝนต้นหนาว
ทำไมเมื่อไหร่จะเข้าต้นนะอยู่กับปลายมาพักนะ เมื่อไหร่จะเข้าต้นที่หนาวเนี่ยอยู่ปลายฝนมาพักแล้วจะต้องอยู่ปลายฝนไปอีกแปดวันน่ะ
ไม่ขึ้นยอดสักทีอยู่แต่ปลายเนี่ย
เออปลายเนี่ยแล้ววันนี้อากาศโอ้เหมือนจะดีนะสามสิบเอ็ดองศา
ครับ
feel อะไรสามสิบเจ็ด ว่าทำไมรู้สึกอ้าวนะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่จะวางแผนซักผ้ารีดผ้าตากผ้าคุณก็มีความสุขกับการเลือกน้ำยาซักผ้าของคุณก็แล้วกันดิฉันก็เข้าเออทำไมเข้าสู่เรื่องโหมดนี้เพราะว่าเมื่อวานไงเป็นพวกตากผ้าทิ้งไว้ เข้าใจแล้วบางทีผลิตภัณฑ์บางอันน่ะที่เหมาะที่จะเอาไว้ตาก ที่ร่ม เมื่อเจอฝนน่ะเขาจะไม่ชื้นไม่หืนจริงๆ
อือฮึ
แต่เขาไม่หอมเท่าคนอื่นถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าใช้แบบพวกมีกลิ่นหอมอ่ะ
อืม
เวลาเจอฝนแล้วตากชื้นๆน่ะ
ครับ
หืนไหมพี่ขวง
อืม
มันมีโอกาสหืนนิดๆใช่ไหม
มีโอกาสมีโอกาส ใช่ครับ
แต่เพราะฉะนั้นมันต้องแลกพอเป็นหน้าฝนน่ะขยับตัวไปใช้พวกตากในซักตากในที่ร่มได้
ตากในร่มอืมใช่ครับ
แต่พอเริ่มกลายไปปลายฤดูฝนเข้าสู่หนาวแล้วก็ร้อนเนี่ย
อืม
ค่อยใช้ที่มีกลิ่นหอมและนี่ไปเดินซุปเปอร์แน่นอนค่ะต้องพุ่งตรงไปในส่วนของ shelf น้ำยาซักผ้า
ครับ
เป็นแม่บ้านผีแม่บ้านซักผ้า
อา
แล้วก็เห็นลดราคารีบคาบมาบอกเพื่อนเลย กวางยี่ห้อนี้เธอใช้หรือเปล่าหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม อืม ผมก็เลยบอกไปว่า อ๋อ เขาลดประจำแหละยี่ห้อเนี้ย <laughs>
เจ็บ แต่เข้าใจนะเวลาเราได้เห็นป้ายหนึ่งแถมหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังซื้อได้ก็ซื้อเพราะมันไม่ค่อยหมดอายุง่ายอ่ะ
ใช่ๆถูกต้อง ใช่ ๆ เป็นปีๆใช่ครับ
อย่างน้อยมันต้องได้ปีสองปีเราดูวันหมดอายุทันและยิ่งตอนนี้อ้อมคิดว่าเราก็ซักผ้ากันบ่อยขึ้นเพราะเราไม่อยากจะเก็บผ้า
ให้มัน
ให้มันตกค้างนะคะโดยเฉพาะฝนฝนงงๆกับอากาศแบบนี้เพราะฉะนั้นก็อ่ะเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าใครจะซักผ้าวางแผนดีๆนะคะเก็บตากพับเอาอะไรก็เอาให้เอาให้รอดเพราะบางทีเห็นแดดเปรี้ยงๆเอาไว้ไปซักผ้าใหญ่เลย หันกลับมาอีกทีเอาฝนตกคาดเดากับอากาศไม่ได้ก็เหมือนชีวิตนะคะ
อี เอฟ เอ็ม Fandom Live.
ร่วมส่งความฟิน